ทิกเกอร์เรียกพ่อเจอปลิงแล้ว
ฮัลโหล test 1 2 3โหล test โหล test ทิกเกอร์ไลออนมาเร็ว <laughs> มาแล้วน้ำบานน้ำบาน ใจเย็น วันนี้เราชาวแก๊งนะครับมา ขี่รถลุยน้ำเล่นกัน ไลออนมากับไข่ตุ๋นด้วย
น้ำตุนร้องคนเดียวเลย ว่ากลัว
ไข่ตุ๋นเล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม
อุ้ย
<laughs> นี่นำโชคนำโชคลุยน้ำได้ มาแล้วทิกเกอร์ใจเย็นโอ้
ปะใครตุนว่าอยากเล่นน้ำตั้งแต่ทางมาแล้วเนี่ย ตุนละก่อนตุน
มาแล้วมาแล้วมาเลยไข่ตุ๋นลงน้ำแล้ว
อ่ะหนาวหนาวหนาว สำรวจแล้วสำรวจแล้ว
มาเลยลุย เดี๋ยวต้องพาไปแกล้งลึกๆหน่อยให้มันได้ว่ายน้ำ
ดูน้ำชอบดูน้ำชอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูน้ำดูน้ำ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวเมื่อกี้น้ำโจกจมเลย
นี่ไงนี่ไงป้ายทะเบียนเนี่ยทิกเกอร์เก็บป้ายทะเบียนเขาดินะ ตอนนี้มาเจอ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถของใครนะน่าจะไอ้คันกระบะเมื่อกี้ป่ะ
ของตาเขาหลุดหรือเปล่า
ไม่ใช่คันเมื่อกี้มาขี่ลุยมาอย่างแรงเลย
นู่นมาเลย
ไข่ตุนมาแล้ว โอ้ยนำโชคว่ายน้ำแล้วเอาแล้วนำโชคตาเหลือก นำโชคตาเหลือกนำโชคตาเหลือก
เฮ้ยน้ำโชคว่ายน้ำ
อ้าวเหยียบแล้วเหยียบ
ว่ายน้ำ
เฮ้ยอย่า
ปิงน่ะ
ทิกเกอร์เรียกพ่อเจอปลิงแล้ว
เอาละตอนนี้ ลงมาได้แป๊บเดียว ลีโอเจอปลิงแล้วครับ กอลีโอเหรอ
ไหน
จะจับปลิงจะจับปลิงครับ
อุ้ยตัวอย่างยาวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอาที่ซ้อนดิทิกเกอร์ถังมีไปหยิบถังมาหน้ารถหน้ารถ
เอาที่ซ้อนมาเอาที่ซ้อนมา ให้มันดูดก่อน
เอ้ยได้แล้ว
นี่ไง
อุ้ยจับปลิง เฮ้ยโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย
อ่ะทิกเกอร์จับก่อน
ใส่ถังใส่ถัง
น่ากลัว
ตัวเบ้อเริ่มเลย เฮ้ยไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ต้องยกอีก
ไข่ตุนกลัวไข่ตุนกลัว